ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ ฮานอยวันประจำวันที่ 5 นะครับ ในชุดที่ 1 ก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 7 นะครับ ตัวเจาะก็จะมี 71 72 73 74 75 นะครับ 76 77 78 79 แล้วก็ 70 นะครับ ส่วนชุดที่ 2 จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น 8 นะครับ ก็จะมี 87 89 81 แล้วก็ 83 นะครับ เอานะครับ เราก็มาดูผลของวันนี้กันบ้างนะครับ วันที่ 4 นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 1 นะครับ เมื่อวานผมเน้น 12 13 นะครับ 18 19 แล้วก็ 10 นะครับ แต่ว่า 12 ก็เข้ามานะครับ ที่ เฉพาะกิจนะครับ 15 ตัวนี้ผมไม่ได้เน้นนะครับ แต่ก็มาที่ ปกตินะครับ และก็ 18 ออก 81 VIP นะครับ ก็เข้ามา 3 ที่เลยนะครับกับ เข้ามา 3 ที่เลยนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ เสียดายนะครับ 6 ที่เป็นตัวเด่นมานะครับ แต่ว่า ตัวเจาะไม่เข้านะครับ โอ้ดูครับ 63 36 แล้วก็ 63 นะครับพูดอะไรไม่ออกครับ เรามีแค่ 68 60 62 นะครับ มา 63 โอ้โห นี่ พูดไม่ออกเลยนะครับ ขออย่างดีที่ว่าในชุดฮานอยมัดรวมนี่ก็จะเป็นเด่น 1 นี่ก็จะเข้าตัวนี้ให้ 2 ตัวเลยนะครับ ก็ยังไงก็ยังพอมีเฮกันพอมีได้ลุ้นกันบ้างนะครับ เอาละครับ ก็ มาดูของวันพรุ่งนี้ผมช่วงท้ายคลิปก็ของวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวผมเน้นให้นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็เด่น 7 นะครับ ตัวที่เป็นตัวเด่นก็จะมี 71 นะครับ 76 นะครับ 75 78 79 นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะ เด่นที่ 87 89 แล้วก็ 83 นะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ